สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะวันนี้เราจะมาเก็บมะเขือหลังบ้านนะคะที่เราใส่ปุ๋ยไว้นะคะดกมากรูดใบออก
แล้วก็มาแล้วลูกใหญ่
นะสิเนี่ยฮะ พอแกงนี่นะคะพี่ พอแกงเลย ก็ เอาปุ๋ยมาใส่นะมันก็ออกดอก ออกดอกก็ติดลูกอีก แล้วเราจะเก็บพริกไปด้วยนะพี่ นี่นะคะอู้ยงามๆเรามาถางหญ้า กับหญ้าชิเนาะ ตอนนี้นะคะพริกดกไหมคะพี่ พริกดกมาก นี่เราจะมา มัดติดต้นมะละกอไว้นะคะ ว้ายงามงามงาม นี่นะคะเด็ดพริกก็ต้องเด็ดจากขั้วเลยนะ นี่ พริกแบบนี้แหละเผ็ดน่าดูเลยเขาเรียก บ้านป้าแถวบ้านเขาเรียก พริกกะเหรี่ยงนะคะแต่แถวนี้เขาเรียกพริก อะไรอะอะไรก็ไม่รู้ นี่นะพริก นี่ งามมากเด็ดพริกเราต้องเด็ดเอาขั้วออกด้วยนะ เราก็ภูมิใจเนาะ พริกนี่มันขึ้นเองนะคะพี่ขึ้นเองเราก็บำรุง ใส่ปุ๋ยคอกใส่อะไรไปเนาะ ใส่ ราดปุ๋ยไป รู้สึกป้าที่บ้านจะราดเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ เนี่ยนะความภูมิใจเนาะเราทำเองเราก็กินเองนะ เราไม่ได้มียาเยอะอะไรนะ ยอด หาอะไรมามัดดีเนาะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาถางป่านะ ฝั่งนี้เรามีต้นมะเขือเราถางจนแบบ ไม่มีป่าแล้วนะคะพี่ ฝนตกครั้งเดียวนะมันขึ้นแบบไวมากนะคะป่าเนาะ นี่นะคะพี่ พริกงามงาม
สวัสดีค่ะ สวัสดียามแลงนะคะมาทานข้าวด้วยกันนะคะที่มากินข้าวด้วยกันนะคะมานี่นะคะ ไข่ต้ม น้ำพริกนะคะตีน้ำพริก มะเขือเราเก็บมาที่สวนนะคะเดี๋ยวป้าท้ายบ้านจะมาต่อคลิปนี้นะคะ เก็บที่สวนนะคะ กับข้าวนี่แหละแซ่บหลายหมูไม่กินนะคะ มา ทานข้าวด้วยกันให้สิ มามามา ความจริงเรากินข้างนอกก็ได้นะ ยุง เสือก็กินขนมจีนแล้วนะคะวันนี้กินขนมจีนเมื่อตอนประมาณ บ่าย 4 โมงเย็นเนาะ เรากินข้าวกับน้ำพริก อร่อยนะคะพี่ โอ้เนี่ยฮะ เก็บสดๆขาวๆเลยนะคะพี่ จ้ะ มา ต่อ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ น้ำปลาร้า น้ำพริกได้ใจ มะเขืออ่อนๆนะคะพี่ เราอายุเยอะแล้ว เรา กินผักดิบไม่ได้นะมันแข็ง น้ำพริกก็เปรี้ยวได้ใจ ต้มไข่เป็ด2 ใบ โอ้ยไข่แดงมากเลย โอ้ย ต้มพอได้เป็นยางมะตูมเลย โถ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 อะไรจะ นี่นะคะตี ยางมะตูมเลยนะคะตี ยางมะตูมนะคะ แล้วก็กินกับน้ำพริกปลาร้าเรานี่แหละ ตี ต้มยาง เป็นยางมะตูมให้ตี ยางมะตูมเลย อิ่มแล้ว กินไข่สักใบนะ น่าจะไปเติมสมอง ตีบอกว่า ให้กินไข่วันละ2 ใบ โอ้ยไข่ก็ปอกง่ายๆนะคะพี่ไข่เป็ด นี่ก็เป็นยางมะตูมอีก อะไรวันนี้ต้มไข่ได้แบบ อร่อยมากนะคะพี่ดู เป็นยางมะตูม ไข่ยางมะตูมนะคะพี่ ผมปากใช่ปะ มะเขือก็ขาวๆ บัดนี้อิ่มแล้วบัดนี้ แล้วไม่ค่อยติด อร่อยมาก ดูมะเขือก็ขาวๆเลยพี่ดูดิ อร่อย คลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะ กับข้าว น้ำพริก ถ้วยเก่านะคะพี่นะก็ น้ำพริกไข่เป็ดต้ม2 ใบ แล้วก็นี่ค่ะมะเขือต้มนะคะตอนเช้า เราจะเอาไว้กินตอนเช้าอีกใครสิเนาะ แต่มื้อนี้ไม่ไหวแล้วนะคะพี่อิ่ม อิ่มมากๆ อิ่มแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆของคุณลุงคุณป้านะคะเนาะจะเป็นองค์ปู่จะเป็นเสื้อองค์ปู่ปาริกิตนะคะหรือจะเป็นเซรั่มหรือจะเป็นครีมกันแดดดีทุกอย่างป้าชาวบ้านก็ใช้อยู่นะคะปีไลน์นี้ก็